วัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์รีวิวอีกคันนะครับ อันนี้ รถ SIENTA เข้ามาทำหุ้มเบาะนะครับ นี่โตโยต้า นะครับ เป็นรถแวนเล็กนะฮะ SIENTA 7ที่นั่งนะครับ เนี่ยถ้ามาทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิม นี่นะฮะคันนี้ก็ทำไปหลายคันละต่างกับคันที่แล้วก็แล้วแต่ว่าจะเลือกแบบไหน คันที่แล้วก็ไม่ได้ใส่คลิปตรงนี้ นะฮะเส้นขีดตรงนี้ไปนะฮะแต่คันนี้ก็ ลูกค้าเราผิดตามใจลูกค้านะครับ เราเย็บไปตามลูกค้าต้องการ นี่สวมทับของเดิมนะครับ นี่ แล้วก็มาดูข้างหลังนะครับ กระเป๋าสองข้างซ้ายขวา นะครับ แล้วก็มาดูตรงเบาะ นี่นะฮะตอนที่สองเท้าแขนนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยหมดนะครับ หนังเราเป็นตัวหนานะฮะใส่อาจจะฝืดนิดนึงนะแล้วก็ข้างในคือตัวหลังสุด นะครับ อันนี้มาพร้อมกับปูพื้น นี่ฮะเห็นไหมฮะปูพื้น SIENTA ของเราเนอะเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับนี่เป็นระดับเล็กเนี่ยนะฮะถ้าเราไม่ขึ้นอย่างนี้มันก็จะ ไม่เรียบสนิทนะครับ เราก็ทำให้มันเข้ารูปนี่สองฝั่งเลยนะครับ ผมถ่ายให้ดูรอบคันเลยนะครับ นี่ตอนที่สามก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหมครับ ตอนที่สามตอนที่สองนะฮะสวมนะครับ สวมทับของเดิมนะสั่งไว้มาถึงใส่ก็ไม่นานนะครับ หรือว่าถ้ามาเช้าๆบ่ายๆเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะแต่คันนี้เป็นรถ SIENTA นะครับ นี่ครับมาอีกฝั่งหนึ่งครับนี่ ไม่มีการตัดแต่งรูปใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับ หนังใช้ก็หนา1 มิลนะฮะประกบ ฟองน้ำ5 มิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ด ได้ที่ใช้เย็บก็ได้ไนล่อนนะฮะไม่ต้องห่วงเรื่องการปีกแตกเรารับประกันให้ถึง3 ปีเลยนะครับ นี่มาพร้อมกับปูพื้นนี่ก็เป็นตัวหนา13 มิลนะครับ ทำกระเป๋าใส่ให้เรียบร้อย เก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับ ชอบสีไหนมาเลือกกันได้ตามใจชอบเลยนะฮะเราเป็นโรงงานเย็บโดยตรงนะครับ อยู่ลาดพร้าว124นะครับซอยย่อยซอย9นะฮะ ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9นะฮะจอดรถสะดวกนะครับ แล้วก็ ติดต่อดูตัวอย่างสินค้าก่อนได้นะครับ ทาง ID Line หรือโทรศัพท์นะครับ 0917099960 นะครับ 0917099960 ขอบคุณลูกค้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ